yeah <laughs> เอาเลยเาาเพร้อมไพร้อมยังโอเคดูเงืองไปแล้วโอเคเสร็จแล้วทำไงต่ออา้าวลมเวนด้เรืองอันนี้ก่อนเหรอ ม่ได้เลือกคืออยู่ที่ว่าอันนั้นให้โชยเฉยอะหล่อแล้วแต่ว่าลองจับเร็วยกไปอยากได้สีลายยกไปเร็วสีเขียวอ่ะยกไปเร็วน่าด้ยังคอยังคอยังคอยังอะโชยสีเขียวเฮ้ยทีเดียวได้เลยโอ้โหจะดิงอ่ะมาแล้วอะลงไปจับเลย โทด ok ิสโดิสดีดีได้สีอะไรคะน็ออะไรเนี uh ่ยวนิลาต้องหมำเลยแหะต้องหม่ำเลยแล้วแหละเออต้องหมำแล้วแหละตนั่งกันดูเขาแต่งโบทางนี้ค่ะไปนั่งหม่ก่อนไปไม่ก็มีเยะแ นี่หมือนูน้ดิไม่เห็นมีช้อนเลยไม่มันใส่ก,กัดเอาเลยนี่แล้เหรียญนี่คือได<ม>้อ,อีกทีหนึ่งเหรอไม่ใช่คัอเคกแล็ตมันคือเหรียญป้านั่งกินนั่งกินคอยมาลูกปะป่าน้ำมืถือทิมยิ้มหน่อยเรโชว์ไอทิมดิโชว์ไอทิมก่อนเร็วโชว,ชว์หาแม่ดิยิ้มหาแม่ดิ ไอ้พวกจับไปเหมือนเทคกนั่นนี่หมาใช่ไหมยืดเสียพอ